สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Apex part ที่ยี่สิบเจ็ดกันแล้วไม่รอช้าแล้วชมกันเลย โอเคครับ วันนี้ ก็มาลง เอ่อ รถไฟล้าง ไม่ใช่สิขบวนรถไฟล้าง ก็ไม่ใช่แก เขาเรียกอะไรนี่ ช่างเถอะครับ เอ๊ะเห็นเหมือนกรอบม่วง ไม่รู้แหละอะไร โอ้โห โอ้โห อยากจะขอบใจเป็นเลขห้าแล้วเกิน ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย เชิญเขาปั๊มยาครับ ได้ เล่นอย่างนี้ก็ได้ โอเคครับ ช่วยเพื่อนคนหนึ่ง พยาบาล โอ้ ตกใจว่าพยาบาลไม่ชุบเพื่อน เนี่ยปืนสีเขียว มรกต สวย เสียอย่างเดียว เป็นแค่ของม่วงครับ ประเด็นมีปืนแค่นี้จริงดิ แมปยังใหญ่ปืนแค่นี้ ต้องบอกว่าที่เนี่ยเหมือนนอลาดมากเลยในความคิดนะ เหมือนไหม แต่นอลาดส่วนมากอยู่หลังเขาเออนี่ก็อยู่หลังเขานี่หว่า แต่ก่อนผมเล่นนี่ไม่อยากจะคุยนะ โอ้โหแบบ สไลด์ยิง วอซีสไลด์ยิงไม่ได้นี่หว่าลืม แต่ก่อนตะไนชอบไปดักอยู่นอลาดครับ แต่นั้นนานมาแล้ว อันนี้ Apex Apex นี้กำลังฝึกเล่นเวทกับ วิงแมนล้วนๆ ถ้าเก่งแล้วเปลี่ยนตัวไปเรื่อยครับ ตอนนี้ที่ผมถนัดก็มีอยู่แค่ตัวเดียว ไอตัววิ่งไวอะ ชื่ออะไรนะ เนี่ย ไอคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอตัวข้างบนสุดอะ เนี่ย ชี้ให้ดูแล้วเนี่ย เนี่ย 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 ไม่รู้เห็นกันไหมนะ น่าจะเห็นนั่นแหละ กระสุนนี้ก็เยอะแล้ว เอาให้เพื่อนบ้างนะ ตอนนี้ปั๊มเกาะได้ดีมากเลยครับ ถ้าใครเล่นเกาะคลื่นเนี่ย เสียงเท้าครับ เสียงเท้าใกล้ๆ น่าจะได้แค่วิงแมนกับสไนครับ ลางสังหรณ์ไม่ดีเลย แค่ว่าแบบผมบ้าง เนี่ย ในถ้ำมันเหมือนมีอะไรอะ ลางสังหรณ์มันตังหงิดตังหงิดในใจอะ เขาเล่นเกาะอะไรกันเกาะคลื่นหนึ่งเกาะธรรมดาหนึ่ง อ้าวติ๊กเกาะฟ้าให้ไม่เอากัน วิเขาถ้ำกันเหรอ เดี๋ยวเราเดินอ้อมแล้วกัน ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนฟาร์มครับ ถามว่าของเยอะไหมก็ งั้นงั้น ให้เพื่อนเก็บไปครับ เพราะว่าเราไม่มีปืนกระสุนไลท์หรือว่ากระสุนน้ำตาล เล่นกับน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า ทำไมพี่ต้องพูดเป็นกระสุนน้ำตาล พูดกระสุนไลท์ก็ได้มั้งพี่ อืม มันก็ได้ มันก็ได้อะ แต่มันถนัดมาจาก เอ่อ พวก ตกใจนึกว่าเสียงใครยิง เป็นพวกเหมือนติดมาจากพวก พับจี เข้าใจกันใช่ไหม พับจี ก็จะมีการแบบ เฮ้ย ใครมีกระสุนเขียวบ้างอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นด้วย แล้วตอนนี้ เพื่อนจะมาฟาร์มอย่างเดียว เป็นไปไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เจอ ไม่ใช่ผู้บุกรุก ต้องบอก ดูจากทรงไม่น่าไหวครับ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ยังไม่อยากจะสู้ ขอม่วง ดูดิเขาจะเล่นกับเรา เขาไม่เล่นกับเราอ่ะ อ๋อ เขาวิ่งหนีระเบิดอยู่ วงมาแล้วครับ โอ้ย อื้อหือ เขาส่องทางหน้าต่างครับ ไว้ละ เพื่อนสู้กันแบบ สู้ๆเพื่อน โอ้ย มาล้ม พยาบาลเราล้มครับ โอ้ ปะ เราสู้ยังไม่หนำใจเลยอ่ะ เรามาดูดีก่อนเราฆ่าได้กี่ตัวโอ้สามพอดีครับ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย